ไหน
โอเคผมเริ่มก่อนเลย
เราหานะ
ผมซ่อน โอ้ เรียบร้อยหมด สดสบรอแล้ว เรียบร้อย
โอ้
<laughs> ไม่ไหวอะบอก
คนอย่างเยอะอะ
nine eight seven six
ไม่ไหวอะผมอยู่อาศัยอยู่ตรงนี้แหละ
ใหญ่หรือเอ้ยใหญ่หรือเล็ก
ผมไหวอะ
ใหญ่ ใหญ่มากๆเลย
ใหญ่กันหมดละ
แล้วบนมันติดอะไรวะ
ใหญ่มากๆเลย เรียบร้อย เรียบร้อย double kill
มันเป็นอะไรวะ
ใจเย็นอะ
ให้เพื่อนช่วยหน่อยดิ
เออท่านครับท่านไม่เห็นอะไรใหญ่ๆตรงนั้นเลยเหรอท่าน
ไหนอ่ะใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช่
ใหญ่มากเลยนะ
มึงก็อย่าไปทักสิเขาสายตาดีเกินไปฟิล์ม
มันใหญ่มากเลยนะท่าน
ไม่ใหญ่ๆวะ ก็โอเค
เรียบร้อย
เล็กหรือใหญ่อีกคนนึง
มันเป็นอะไรที่แบบเออยังไงเดี๋ยวไว้ปีนซ่อมหลังคา
เป็นซ่อมหลังคาโอเค ขอบใจเฟรม
อย่าบอกเจอแล้วนะ เรียบร้อย
คนไหนอะนะ
เคลลี่เคลลี่
ไหนใครเคลลี่วะ ใครเคลลี่มึงอะนะไม่เห็นมีเลย
เออไฟตัววี
เลเลเลเวลยี่สิบห้ายี่สิบหกกัน
อยู่ไหนเอ่ย
คิดไปเองอะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยบีม
เนี่ยนะเราอะ
คนหนึ่งเป็นของที่ซ้อนกันอยู่อีกคนหนึ่งเป็น
บอกกันแบบนี้เลยเหรอซ้อนกันอยู่
กูเดิล มันคืออะไร
บุกโดนแล้วเหรอ
เดอ
ผม อ่ะอ่ะติดบั๊ก
ยิงดิยิงดิแม่นแม่นดิ
บายอ่ะไม่ใช่วะ
เราฟิล์มมันดีเลย ลังฟิล์มลังไม้ลังไม้
มีอีกคนหนึ่งเป็นลังไม้
ลังไม้
ลังไม้ข้างๆเองเลย
ข้างๆเองเลย นั่นแหละ
ตาแก่
Nice.
เอ่อ ไม่ครับ
อีกแกนก็เป็นเหล็กสีแดง
ข้างในมีคนหนึ่ง
ยัง
ที่มันซ้อนกันอยู่
เหล็กสีแดง
เอามา
ซ้อนอยู่
ฮะ เออ
เหล็กแดงซ้อนอยู่
มันซ้อนไหมนั่นน่ะ งานหนึ่งที่มันมีมันซ้อนกันอยู่สองอันนะ
ไหนเร็ว
เหวอฟิล์ม
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นน่ะมันพลิกแล้วน่ะ
ไหนวะ
เออนั่นแหละ
อยู่ไหน
โอ้ฟิล์มมึงตาบอดปะเนี่ย
ไม่เห็นอยู่ไหน
หูช็อกเหรอฟิล์มนะหูช็อกนะ
โอ้เรียบร้อยหายตัว
อยู่ไหนวะ
เรียบร้อยเปลี่ยนร่างนะ
ไอขอโทษที่ไอตา
นั่นแหละมุมนั้นเลยมุมนั้นเลยมึงยัดมุมนั้นเลย
ผม
Nice.
ไม่เห็นหรอกนะยิงทิ้งเลยคอสเคล
คอนเทนเนอร์เร็วฟิล์มคอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์อ่ะ
อ่ะวนรอบเลยวนสามรอบถ้าเจอแล้วก็ยิงทิ้ง เป็นเทียนเลยฟิล์ม เวียนเทียนก่อนวนสามรอบก่อน ปล่อยเข้าไปวนสามรอบก่อน
วัน ท่านเอาหายหายท่านมีอะไรจะสั่งเสียไหมท่าน
หายตัว
And a happy new year ไม่โดนว่ะ New
อืม <laughs>
<laughs> ไม่โดน
ขาวๆอยู่ตรงเนี้ย
ก่อนครับ
โอ้
พลังแห่งโชคชะตา
เราได้ป้าย I am a sign
พลังแห่งโชคชะตา
ใครมันเป็นอันบิ๊กเบิ้มวะน่ะ
โอ้ไฟโอ้ไฟ
เราได้อันเล็กมากเลย เล็กมาสองตาติดแล้วน่ะ
เออแน่นอนฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่ในในแมปดังนั้นมันจะเนียนขึ้นสิบ สิบล้านเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยอย่าดันผมดิ
ไปเข้าไปตรงนี้แหละ เรียบร้อยบอกเลยว่าเนี่ย <laughs> มึงดูที่จุดเกิดดิ นั่นเป็นตัวอะไร ปลานาลา ฟิล์มเป็นไรอ่ะ
เป็น ไอซี
คุณแน่ใจนะว่าเรียกว่าเนียนอ่ะ
<laughs> เฮ้ยยังเนียนนะเฮ้ยอย่างน้อยไม่ตายคนแรกอ่ะ
ไปฟิล์มว่ะ
ไม่ตายคนแรกไม่ได้หมายความว่าจะไม่เนียนนะฟิล์มนะ
<laughs> เฮ้ยผมไม่ตายอ่ะ
มองขึ้นไปข้างบนสิ เรียบร้อยฟิล์ม
เฮ้ยผมเนียนว่ะ
ฮะ
ไปฟิล์มว่ะ
ผมเนียนผมเนียน
ไอฟิล์มรอดได้ไงวะ
ผมเนียนไงล่ะ
อันนั้นก็รอดเราก็รอดฟิล์มก็รอด
<laughs>
อะไร
ผมเนียนยังไงล่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้อ่ะ
ไม่
โกโก้
ถ้าถ้าเขาไม่ดูแมปจริงๆเขาไม่รู้ว่าของฟิล์มไหม
เรียบร้อย บอกแล้วผมเนียนอ่ะขยับมุมกล้องได้แล้วนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีคนสงสัยหนึ่งอัตรา เฮ้ยผม
อย่ามึงอย่าขี้สงสัย
อย่าอย่าขี้สงสัยนะครับผมอยู่บนหัวท่านเองนะครับ
มึงยังไม่ตายอีกเหรอไม่ตายไปแต่ฟิล์ม
ไม่ ยังรอดอยู่ผมหน้าด้านเลย
ก็ดักสไนแล้วเคลลี่อ่ะ วิ่งเล่นอยู่คนหนึ่งเคลลี่ดักสไน
เฮ้ยหาไม่เจอจริงดิ
เขาควักสไนกันมาสองคนแล้วพวกเราสามคนยังรอดอยู่เลย
บอกแล้วสิ่งที่ใหญ่ใช่ว่าจะไม่เนียน
เออกูก็อยากรู้เหมือนกันอีกเก้าวิจะใหญ่ขนาดไหน
<laughs> ขอแบบ
นี่ถ้ากูได้เป็นกระป๋องโค้กเหมือนเมื่อวานนะ
อยากได้แบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ
อยากได้กระป๋องโค้กว่ะ
แบบ แบบเบิ่มเบิ่มอ่ะอืม
โอ้เบิ้มว่ะฟิล์ม
อุ้ยพวก
เบิ้มเบิ้มบาดาดา
ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไร
Nice.
เราต้องการทะเลอ่ะโมก
โอ้โห
ทะเลอยู่ไหนวะโมก
แล้วขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ติด ขยับไม่ได้ยู ผมกำลังอ้างว้าง
ฟิล์มสุดยอดเลย
ผมขยับไม่ได้ผมติด
เรียบร้อยฟิล์ม
เรียบร้อย
ฮะ
กดเสียงอะ
กดแซด
แซด
กดแซด
ได้ยินจริงอ่ะ
โอ้ยอาริเกโดสูเดโว
โอ้ my god
อาคินาซึเต
กูก็ไปได้กูก็ไปได้
ผม ผมบอกเลยผมเนี่ยแบบ
แล้วมาลุยไปหามันพีกันหนอ
อนาคตเด็กสถาปัตย์ แบบอนาคตเด็กสถาปัตย์อ่ะอืม
เฮ้ยนั่นไปหาวันพีแล้ว
แต่เคแล้วเรือสองลำ
เฮ้ยเราอาจจะเนียนนะโมก
ไม่อะ
ไม่อะนะ
ที่หมา
มันจะรูปแบบนะ
ขอสัมภาษณ์ท่านพกพล
เฮ้ยเราว่าเราพอได้อยู่นะ ถึงไม่ได้เนียนมากแต่มันก็ สายตาไม่ดีก็มองไม่เห็น
เรียบร้อย
เป็นอะไรกันบ้างเป็นอะไรกัน
เรียบร้อย double kill สำหรับคุณเคลลี่
บ้าง
เออแคท
ฟิล์มเป็นตัวยึดเหล็กมันเป็นเหล็กมันเป็นเหล็กยึดเว้ยแต่ไม่รู้จะยึดอะไรกับอะไรตอนเนี้ย เหมือนไม่ได้ยึดเลยอ่ะ
เพื่อ
เอ้ย ผมเนียนว่ะ อ้าว แล้วอีกคนนึงหลุดอ่ะ โอ้ ออก
ไม่ไม่ไม่ผมเนียนกว่าเออ
เนียนเหรอ เนียนเหรอ ผมสีเนียนของจริง
โมกเคลลี่ท็อปเซิร์ฟเลยมา
เดี๋ยวผมล่าให้
เฮ้ย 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 รู้เปล่าวะ ไม่วะ
แล้วไหนฟิล์มมีหาไม่เจอเลย
นี่
ไงฟิล์มมันเป็นเหล็กยึดนี่
อ๋อกรงเหล็ก
บอกแล้วผมเนียน เฮ้ยเลิกสงสัยตรงนี้แล้วไปที่อื่นดิ
เฮ้ยยิงดิ
ไป ไป
ยิงยิงได้แล้ว
ไป
มาวิอยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นเลย
ไปที่อื่นไป
เป็นกดแซ่ดิ
ไม่ ไม่ ไม่
มันไม่มีเสียง
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเขาอยู่ใกล้ๆด้วย โอ้
เรียบร้อยพี่
โอ้
เรียบร้อยเลยพี่ เฮ้ย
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 เฮ้ยเนียนว่ะ
เฮ้ย อยู่นี่แหละเยอะ
อยู่นี่แหละ จนกว่าเขาจะไป
How to make sound โมกมีคนถาม
ไปยัง
ไม่ไม่กูเนี่ยถาม
อ๋อ
<laughs> ชิบหายเลยโดนล้อมสามทิศเลย เอาแล้ว เฮ้ย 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 ใจเย็น
นั่นแล้วมึงดูขวดไวน์เบิ่มๆนี่สิ
เรียบร้อยโดน
เรียบร้อย
ไปแล้ว จุกแล้ว
ไอ้ฟิล์มได้ไงอะฟิล์มเฮ้ย
เดี๋ยวก็ไม่รอดละ
ฟิล์มไปอยู่กับเพื่อนอ่ะ
คุณเคลลี่มาแล้วฟิล์ม
ไม่เป็นไรผมยังเนี่ย เรียบร้อย
เนียนเนียน
เนียนมากไหมล่ะโธ่
<laughs> โอ้โอ้โอ้
ถ้าเจอเราขอร้องอย่ายิง
อืม
ขอรีก่อน
สัจจะไม่มีในหมู่โจรครับ
อันนั้นเลยเหรอฟิล์ม
ผมว่ามีคนเล็งสไนใส่ผมแล้วอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
จริงดิจริง ยิงสิใหญ่ขนาดนี้
เอ้ย ไม่ใช่
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่หมวกวะ
โอ้นัด คอนตีนนะนัด
ไอ้ฟิล์มจริงดิ
ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มใส่น้ำให้เต็มตุ่มแล้วเราจะชื่น
ผมจริงเลย เฮ้ย
ใจแล้วเราจะชื่นใจ
จำได้ไม่มีบันไดตรงนี้
ตุ่มตุ่มตุ่มโป๊ะเฮ้
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไปฟิล์ม
ไอ้มึงรอดได้ไงวะ
ด่านนี้มีต้นไม้ด้วยเอา
ไอ้นั่นอุปากอะ
ฮะ
มึงเนียนก็ไม่เนียนนะใจเย็นสิ
อะอะไรนะนัดขออีกรอบขออีกรอบ
เราสองคนมันต่างกัน
ไม่มีอะไร
ขออีกรอบคำใบ้นะ
ขี้หมาแห้งๆฟิล์ม
ไม่ มีมีเปียโนด้วย
เอ้าเรียบร้อยหมด
โอ้ย
เปียโนกับ
ใช่เหรอเปียโนไม่มีไหมอ่ะ
เปียโนไหนอะ
มันคืออะไรอ่ะเขาเรียกเปียโนไหมไม่ใช่เหรอ
คายฟิล์มด้วยมือของผมเอง
อยู่ไหนว่า อีกคนหนึ่งอยู่ไหน
ก็เป็นกล่องกระดาษเหรอพี่
ทำไมนินี่ลีเขาแต้มติดลบสองร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ดูเดี๋ยวแต่ละคนอ่ะ
อะ
สองร้อยห้าสิบมั่งผมร้อยเดียวเอง
เรียบร้อย
ลดเหลือเก้าสิบคน
เย่ easy
ตอนอยู่ยากอ่ะแบบนี้มันเล็กแล้วคนมันเยอะอ่ะ
หาครับหาครับ
โอ้โห
โอ้สิบคน
โอ้
บันเทิงแล้วบันนี้
กำแพงไททัน มันมาแล้ว
เนี่ยเป็นที่มึงอ่ะ ขอขอกลืนหน่อย โอ้กลืนไม่ทันสี่คนเลยเออ บ้า
บ้านะเปลี่ยนแมปวะอะไรทรงแล้วถ้าคุณเยอะขนาดนี้
จุ มันจุสามสิบสองคนไหมเอ้ยไม่ถึง
เอออู้อู้กระตุกกระตุกกระตุกจุดสามสองนายเปลี่ยนเซิร์ฟไหม เปลี่ยนแบบไหม คนมันเยอะไปอ่ะ
เปลี่ยนไหม
เอาจบตอนนี้ก่อน
ฟิล์มบังบังกูหน่อยฟิล์ม
<laughs> คุณคิดจะใช้คนอื่นเป็นโล่กำบังเหรอ
บังมึงอยู่ไม่ใช่
เรียบร้อยเอ้ย
เดี๋ยวดิกกี้มันเป็นคนกดส่งเสียง
เอา
สายไฟเพื่อนอ่ะ
อะ เรียบร้อย <laughs> โอ้โหตายกันเป็นหมู่คณะ
เก่งจิบ
อะ ไปเปลี่ยนแมปวะเพราะแมปนี้เล็กเกินไปอ่ะ
ราคาดิกกี้ไหม โอ้โห
อะไรนี่อะไรนี่
เรียบร้อย <laughs> ไปนี่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่ดีหรือไม่ฟื้น
เฮลิคอปเตอร์
แล้วพอไป
นัดยิงดิ
แล้ว
หลอกอะไรอ่ะ
แล้วทำไมคุณไม่ไป
มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหมครับ
กระสุนหมดเลย
เรียบร้อยไปเปลี่ยนแมป